พี่อยากกับผัวแล้วนี่ แฟนคนล่าสุดเปลี่ยนใจไปเป็นทอมอะ เรานี่ก็ชอบโดนเมียซ้อมใช่ไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่สามสิบเอ็ดครับผม เรื่องราวสนุกสนานกำลังจะยิ่งมันขึ้นนะครับครั้งนี้น้องเจนร้อยเสียงกลับมาครับผมเพื่อนๆรู้จักไหมน้องเจนร้อยเสียงที่เมื่อหลายปีก่อนนะฮะเธออัดวิดีโอลงทำว่าเธอพากย์เสียงการ์ตูนนะฮะแล้วก็จนโด่งดังเลยนะออกรายการคุณสรยุทธ์เลยนะครับผมและเธอก็ได้รับงานหลายๆด้านมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะในวงการบันเทิงนะแล้วก็ที่จำได้อันล่าสุดเนี่ยเธอเล่นซิทคอมของเสือชะนีเก้งด้วยนะครับรู้สึกจะชื่อนิ่มๆนี่แหละแล้วเธอก็เคยมารับบทบาทของร่างทรงกุมาร ห้าจี นะเมื่อหลาย อี พี ก่อนนะครับจำกันได้ไหมครับครั้งที่แล้วเธอใส่ชุดสีแดงนะเป็นเสื้อคลุมนี่แหละแล้วก็เหมือนกับมาหลอกสาวๆนั่นแหละครับผมที่สุดแล้วก็ถูกจับได้ครับผมแต่ครั้งนี้เธอกลับมาอีกนะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเราจะมาแกะแค่เกาประเด็นกันนะครับว่าตัวอย่างที่เราได้เห็นจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆบ้างนะครับตามภาษาแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อนี่แหละคุยกันเป็นสังคมใหญ่ๆไปด้วยกันนะครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
กอล์ฟพี่กุมาร เก้าจี ที่นุ่นบอกอะดูแม่นแม่น
เรื่องราวมันอยู่ใน บี เค แอล นะฮะพี่ก๊อฟเนี่ยพาร่างทรง ห้าจี มาร่างทรงกุมาร ห้าจี แต่ว่าครั้งนี้เรียกเป็น เก้าจี หรือไงไม่รู้นะผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็พอเธอมาเธอก็มาทักทั้งพี่วอกทักพี่อู๊ดแล้วก็ทักพี่ป้อมด้วยนะแล้วสิ่งที่เธอทักเนี่ยมันถูกหมดนะฮะ
พี่อยากกับผัวแล้วนี่ แฟนคนล่าสุดเปลี่ยนใจไปเป็นทอมอะ เรานี่ก็ชอบโดนเมียซ้อมใช่ไหม
เรื่องราวของพี่ป้อมที่เลิกกับสามีไปแล้วซึ่งว่าไปผมก็เพิ่งจำได้นะว่า <laughs> พี่ป้อมเนี่ยเธอเลิกกับสามีไปแล้วนะเลี้ยงลูกคนเดียว เออแล้วทำไมไม่มีแฟนใหม่สักทีเนาะทิ้งไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะหรือว่าต้องการรอใครสักคนหนึ่ง <laughs> ที่เป็นคู่รักอย่างแท้จริงไปเจอพี่ป้อมเข้านะฮะ ใครสนใจก็ไปติดต่อได้นะฮะแต่มันเป็นในซิทคอมนะไม่ได้เรื่องจริงนะ <laughs> เรื่องของพี่วอกเนี่ยมีแฟนแล้วแฟนกลายไปเป็นทอมพี่อู๊ดชอบโดนเมียกระทืบเดาทางถูกหมดเลยฮะผมรู้เลยว่างานนี้เนี่ยต้องเตรียมกันมาอย่างแน่นอนตอนแรกผมคิดว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเตรียมมาคนเดียวเพราะว่าเราเห็นว่าพี่ก๊อฟเนี่ยพูดว่าจะเล่นงานพี่วอกกับพี่อู๊ดนะฮะ
เออมึงคอยดูนะจะเอาคืนไอ้อู๊ดไก่วอกให้เข็ดเลยนะมึง
แต่ว่า รอยยิ้มของสาวๆในตอนที่พี่วอกพี่อู๊ดหรือกระทั่งพี่ยมเนี่ยเดินเข้าไปในครัวกลับมีรอยยิ้มที่ทุกคนเหมือนรู้อยู่แล้วนะครับว่าร่างทรงกุมาร เก้าจี เนี่ยเป็นของปลอมนะฮะนั่นหมายความว่ารวมหัวกันหลอกแบบขนาดใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าพี่ยมทำไมรอดหรือในตัวอย่างไม่ได้พูดชื่อพี่ยมให้เราเห็นแต่จริงๆแล้วมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเออว่าไปยังมีอีกคนนึงนะที่รู้เห็นเป็นใจด้วยคือพี่จวบนะฮะเพราะพี่จวบก็อยู่ในจังหวะที่ยิ้มนั่นแหละนั่นหมายความว่าเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก่อนหน้านี้นะฮะทำให้กลุ่มคนทั้งหมดเนี่ยรวมหัวกันจะหลอกพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกนะครับผมโดยอาศัยร่างทรงกุมาร เก้าจี นี่แหละฮะนั่นคือฉากแรกนะเดี๋ยวไปดูฉากที่สองกันนะผม
ไปเสียได้เงินอะ
เสียดายอะไรก็ไปทำเล็บเธอไปเดี๋ยวพี่ออกให้
อะไรนะ
สำหรับน้องสาวสุดน่ารัก และอดีตภรรยาบ๊ายบาย
ขอบคุณนะต่อนะ
พี่ต่อทำดีกับทุกคนโดยเฉพาะกับพอใจหรือแม้กระทั่งทิพย์นะฮะ เอ๊ดูเหมือนว่าพี่ต่อจะมีความลับอะไรไหมทำไมถึงทำดีกับสาวๆขนาดนี้ให้เงินไปทำเล็บด้วยเพราะว่าพอใจบอกว่าเสียดายตังค์ให้เงินไปเลยประเด็นตรงนี้ถ้าเดาแบบง่ายๆนะมันมีมุมอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะนั่นก็คือพี่เป็นต่อเนี่ยจะพาสาวมาที่คอนโดก็เลย <laughs> หาทางไล่พอใจแล้วก็พี่ทิพย์ออกไปจากคอนโดนั่นแหละเพื่อว่าจะมานัวสาว
ทุกคนรู้สึกว่าพี่ต่อดูแปลกๆไหมคะ
จะว่าไปก็ดูแปลกค่ะ
แต่ดูมันง่ายไปนะฮะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นนะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่พี่เป็นต่อเนี่ยอาจจะไปเจอเรื่องราวอะไรมาสักเรื่องนึงได้ยินใครพูดอะไรแล้วมันสะเทือนใจแล้วอยากทำดีกับทุกๆคนที่อยู่ใกล้ตัวเพื่อจะเอ่อทำให้รู้สึกว่าไม่เสียดายในขณะที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่านะ
พี่หมอก็อยู่ด้วยครับ
พี่มานั่งรอน้องต่อไงไปทำเล็บไปแล้วไป
พอใจไม่ไปดีกว่าค่ะ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างทั้งสองฉากที่ออกมาครับถ้าคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.